เห็นปะล่ะมันขยับได้ด้วย ฉันคิดว่ามันเป็นการตกแต่งที่ยอดเยี่ยม ต่อไปต้องแขวนถุงเท้าไว้เหนือเตาผิง ซานต้าจะได้เอาของขวัญมาใส่ให้เรา แต่ที่ผนังยังขาดสีสันอยู่นะ อย่างพูดนี่ไง ถ้าไม่มีมันมันดูไม่สำเร็จนะ ที่ผนังดูสุดยอดไปเลย และยังมีพวงคริสต์มาสด้วย และถุงของขวัญสีแดงก็ดูเข้ากับผนังสุดๆ พร้อมแล้ว และตกแต่งอีกนิดหน่อยก็ไม่เลว แต่ว่ายังขาดอะไรที่ให้ความสุขสบายอยู่นะ นั่นก็คือเก้าอี้โยกเยกไง มันอยู่นี่แล้ว แล้วเราต้องการตุ๊กตานัทแครกเกอร์ด้วยอีกสองสามตัว ในกระเป๋ายังเหลือรถไฟของเล่นอยู่ ออกมาเลย มาทำให้ห้องนี้สนุกยิ่งขึ้น รถไฟกำลังออกจากชานชาลาแล้ว ปูนปูนเออเจ๋งอะมีต้นคริสต์มาสข้างนอกแล้ว ในบ้านก็ควรมีสักต้น มันดูสดใสมากเลย และของขวัญก็วางอยู่ข้างๆกัน ทุกอย่างพร้อมแล้ว ตอนนี้ก็พักผ่อนได้ ได้เวลาแห่งความสุขกับคุกกี้แสนอร่อยและโกโก้หวานหวานสุขสบายมาก